แนะนำบทมุฮัมมัด ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาและปิดกั้นหนทางของอัลลอฮ์นั้น พระองค์ทรงทำให้การงานของพวกเขาไร้ผลส่วนบรรดาผู้ศรัทธาและกระทำความดีทั้งหลาย และศรัทธาในสิ่งที่ถูกประทานแก่มุฮัมมัด และว่าอัลกุรอานนั้นเป็นสัจธรรมที่มาจากพระผู้อภิบาลของพวกเขา พระองค์จะทรงลบล้างความชั่วของพวกเขาให้ออกไปจากพวกเขา และจะทรงปรับปรุงสภาพของพวกเขาให้ดีขึ้นทั้งนี้เพราะว่าบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาได้ปฏิบัติตามความเท็จ แต่บรรดาผู้ศรัทธานั้นได้ปฏิบัติตามสัจธรรม ที่มาจากพระผู้อภิบาลของพวกเขา เช่นนั้นแหละอัลลอฮ์ทรงยกอุทาหรณ์ของพวกเขาแก่ปวงมนุษย์และเมื่อพวกเจ้าพบบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาก็จง ฟันคอเสีย จนกระทั่งเมื่อพวกเจ้าปราบพวกเขาจนแพ้แล้ว ก็จงจับพวกเขาเป็นเชลยหลังจากนั้นจะปล่อยเป็นไทหรือจะเรียกเอาค่าไถ่ก็ได้ จนกระทั่งการทำสงคราม ได้สิ้นสุดลงด้วยการวางอาวุธ เช่นนั้นแหละ และหากอัลลอฮ์ทรงประสงค์ แน่นอนพระองค์จะทรงตอบแทนการลงโทษแก่พวกเขา แต่ทั้งนี้เพื่อพระองค์จะทรงทดสอบบางคนในหมู่พวกเจ้ากับอีกบางคน ส่วนบรรดาผู้ที่ถูกฆ่าตายในทางของอัลลอฮ์ พระองค์จะไม่ทรงให้การงานของพวกเขาไร้ผลเป็นอันขาดพระองค์จะทรงชี้แนะทางแก่พวกเขา และจะทรงปรับปรุงสภาพของพวกเขาให้ดีขึ้นและจะทรงให้พวกเขาเข้าสวนสวรรค์ซึ่งพระองค์ทรงแจ้งให้พวกเขารู้แล้วโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย หากพวกเจ้าสนับสนุนศาสนาของอัลลอฮ์ พระองค์ก็จะทรงสนับสนุนพวกเจ้า และจะทรงให้เท้าของพวกเจ้ามั่นคงส่วนบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธานั้น ความพินาศหายนะจะได้ประสบแก่พวกเขา และพระองค์จะทรงให้การงานของเขาไร้ผล ทั้งนี้เพราะว่า พวกเขาเกลียดชังสิ่งที่อัลลอฮ์ประทานลงมา พระองค์จึงทรงให้การงานของพวกเขา ไร้ผลพวกเขาไม่ได้ท่องเที่ยวไปในแผ่นดินดอกหรือ แล้วพิจารณาดูว่าบั้นปลายของประชาชาติในยุคก่อนหน้าพวกเขานั้นเป็นเช่นใด อัลลอฮ์ได้ทรงทำลายล้างพวกเขา และสำหรับพวกปฏิเสธศรัทธาก็เช่นเดียวกันทั้งนี้เพราะว่าอัลลอฮ์นั้นทรงคุ้มครองบรรดาผู้ศรัทธา และแน่นอนพวกปฏิเสธศรัทธานั้น ไม่มีผู้คุ้มครองสำหรับพวกเขาแท้จริงอัลลอฮ์จะทรงให้บรรดาผู้ศรัทธาและการกระทำความดีทั้งหลายเข้าสวนสวรรค์ต่างๆซึ่งมีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านอยู่เบื้องล่าง ส่วนบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธานั้นพวกเขาจะหลงระเริง และกินเยี่ยงสัตว์ และไฟนรกคือที่พำนักของพวกเขาและกี่ตำบลมาแล้วที่มีกำลังเข้มแข็งกว่าตำบลของเจ้า ซึ่งมันขับไล่เจ้าออกไป เราได้ทำลายล้างพวกเขา ดังนั้นสำหรับพวกเขาจึงไม่มีผู้ช่วยเหลือใดๆดังนั้นผู้ที่อยู่บนหลักฐานอันชัดแจ้งจากพระผู้อภิบาลของพวกเขา จะเหมือนกับผู้ที่ความชั่วแห่งการงานของเขาได้ถูกกระทำให้เพลิดเพลินแก่เขา และพวกเขาก็ปฏิบัติตามอารมณ์ใฝ่ต่ำของพวกเขากระนั้นหนึ่งอุปมาสวนสวรรค์ซึ่งบรรดาผู้ยำเกรงได้ถูกสัญญาไว้ในสวนสวรรค์นั้น มีแม่น้ำหลายสายไหลผ่าน ไม่ผันแปร ทั้งรสและกลิ่น และแม่น้ำเป็นนมหลายสายที่รสชาติของมันไม่เปลี่ยนแปลง และแม่น้ำจันทร์ หลายสายเป็นที่โอชาอร่อยแก่ผู้ดื่ม และแม่น้ำที่เป็นน้ำผึ้ง ที่สะอาดบริสุทธิ์หลายสาย และสำหรับพวกเขาในสวนสวรรค์นั้น มีผลไม้หลายชนิด และการอภัยโทษจากพระผู้อภิบาลของพวกเขา ดังอุปมาผู้ที่พำนักอยู่ในไฟนรก และถูกให้ดื่มน้ำร้อนร้อนจัด แล้วมันได้ตัดลำไส้ของพวกเขาขาดกระนั้นหนึ่ง ในหมู่พวกเขามีผู้ที่เงี่ยหูฟังเจ้าจนกระทั่งเมื่อพวกเขาออกไปจากเจ้า พวกเขาก็จะพูดแก่ผู้ที่มีความรู้ว่า เมื่อกี้เนี้ย มูฮัมหมัดพูดอะไรกัน ชนเหล่านี้แหละคือบรรดาผู้ที่อัลลอฮ์ทรงประทับตราหัวใจของพวกเขา และพวกเขาปฏิบัติตามอารมณ์ใฝ่ต่ำของพวกเขาส่วนผู้ที่ปฏิบัติตามแนวทางที่ถูกต้องพระองค์จะทรงเพิ่มแนวทางที่ถูกต้องให้แก่พวกเขา และจะทรงประทานให้แก่พวกเขาซึ่งการยำเกรงของพวกเขา ดังนั้นพวกเขาไม่ได้คอยสิ่งใดนอกจากวันอวสาน ซึ่งมันจะมาหาพวกเขาอย่างกระทันหัน แต่ว่าเครื่องหมายต่างๆของมันได้มีมาแล้ว ดังนั้นเมื่อการตักเตือนของพวกเขาได้มายังพวกเขาแล้วจะเกิดประโยชน์อันใดแก่พวกเขาอีกแล้วฉะนั้นพึงรู้เถิดว่า ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ และจงขออภัยโทษต่อความผิดเพื่อตัวของเจ้าเอง และเพื่อบรรดาผู้ศรัทธาชายและบรรดาผู้ศรัทธาหญิง และอัลลอฮ์ทรงรู้ดียิ่งถึงพฤติการของพวกเจ้าและที่พำนักของพวกเจ้าและบรรดาผู้ศรัทธากล่าวว่า ทำไมอัลกุรอานสักบทหนึ่งจึงไม่ถูกประทานลงมา ครั้นเมื่อบทหนึ่งที่ชัดเจนถูกประทานลงมาและได้ระบุการทำสงครามไว้ในนั้น เจ้าจะเห็นบรรดาผู้ที่หัวใจของพวกเขามีโรค จะจ้องมองไปยังเจ้าเสมือนการมองของผู้เป็นลมใกล้จะตาย ดังนั้นความหายนะจงประสบแก่พวกเขาเถิด การเชื่อฟังและปฏิบัติตามคำพูดที่ดีไพเราะนั้นเป็นการดียิ่ง ดังนั้นเมื่อกิจการได้ถูกกำหนดไว้แล้ว หากว่า พวกเขาจริงใจต่ออัลลอฮ์แล้วก็จะเป็นการดีแก่พวกเขา ดังนั้นหวังกันว่า ถ้าพวกเจ้าจะผินหลังให้การศรัทธาแล้ว พวกเจ้าก็จะก่อความเสียหายในแผ่นดิน และจะตัดความสัมพันธ์ทางเครือญาติของพวกเจ้ากระนั้นหรือชนเหล่านี้คือบรรดาที่ อัลลอฮ์ทรงสาปแช่งพวกเขา ดังนั้นพระองค์จึงทรงทำให้พวกเขาหูหนวกเป็นใบ้และตาบอดพวกเขาไม่ได้พิจารณาใคร่ครวญอัลกุรอานดอกหรือว่าบนหัวใจของพวกเขามีกุญแจหลายดอก ลั่นอยู่แท้จริงบรรดาผู้หันหลังกลับจากแนวทางที่ถูกต้อง เป็นที่ประจักษ์แก่พวกเขาแล้ว ซาตาน มารร้าย ได้ล่อลวงพวกเขา ได้ให้ความหวังแก่พวกเขาว่าจะมีชีวิตยืนยาวทั้งนี้เพราะว่าพวกเขาได้กล่าวแก่บรรดาผู้เกลียดชังสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงประทานลงมาว่า เราจะเชื่อฟังปฏิบัติตามในกิจการบางอย่าง แต่อัลลอฮ์ทรงทราบดีถึงความลับของพวกเขาและสภาพของพวกเขาจะเป็นเช่นไร เมื่อมาลาอิกะฮ์จะมาเอาชีวิตของพวกเขา โดยตีที่ใบหน้าของพวกเขา และที่หลังของพวกเขาทั้งนี้เพราะว่าพวกเขาได้ปฏิบัติตามสิ่งที่จะก่อให้เกิดความกริ้วต่ออัลลอฮ์ และพวกเขารังเกียจความโปรดปรานของพระองค์ ดังนั้นพระองค์จึงทรงให้การงานของพวกเขา ไร้ผลบรรดาผู้ที่หัวใจของพวกเขามีโรคคิดหรือว่าอัลลอฮ์จะไม่ทรงนำเอาความอิจฉาริษยาของพวกเขาออกมา ให้เป็นที่ประจักษ์และหากเราประสงค์เราจะเปิดเผยพวกเขาแก่เจ้า และเจ้าก็จะรู้จักเขาอย่างแน่นอน ที่เครื่องหมายของพวกเขา และแน่นอนเจ้าจะรู้จักพวกเขาในน้ำเสียงที่พูด และอัลลอฮ์ทรงรู้ดียิ่ง ถึงการงานของพวกเจ้าและแน่นอนเราจะทดสอบพวกเจ้าจนกระทั่งเราได้รู้ถึงบรรดาผู้ต่อสู้ดิ้นรนและอดทนในหมู่พวกเจ้า และเราจะทดสอบการงานของพวกเจ้าด้วยแท้จริงบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาจะปิดกั้นหนทางของอัลลอฮ์ และต่อต้านรอซูลหลังจากทางนำที่ถูกต้อง ได้เป็นที่ประจักษ์แก่พวกเขาแล้ว พวกเขาจะไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆแก่อัลลอฮ์ได้เลย พระองค์จะทรงให้การงานของพวกเขานั้นไร้ผลโอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย จงเชื่อฟังอัลลอฮ์และรอซูลคนนี้เถิด และอย่าทำให้การงานของพวกเจ้าไร้ผลแท้จริง บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาและปิดกั้นหนทางของอัลลอฮ์ พวกเขาตายลงโดยที่พวกเขาเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาอยู่ อัลลอฮ์จะไม่ทรงอภัยโทษให้แก่พวกเขาเลยดังนั้นเจ้าจงอย่าท้อแท้และเรียกร้องไปสู่การสงบศึก เพราะพวกเจ้าเป็นผู้อยู่เหนือกว่า และอัลลอฮ์ทรงอยู่ร่วมกับพวกเจ้า และพระองค์จะไม่ทรงลดหย่อนผลตอบแทนแห่งการงานของพวกเจ้าการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ เป็นแต่เพียงการละเล่นและความสนุกสนานเท่านั้น และหากพวกเจ้าศรัทธาและยำเกรงพระองค์ พระองค์ก็จะทรงประทานรางวัลของพวกเจ้าให้แก่พวกเจ้า และพระองค์จะไม่ทรงขอทรัพย์สินของพวกเจ้าหากพระองค์จะทรงขอทรัพย์สินพวกเจ้า และทรงรบเร้าพวกเจ้าให้บริจาค พวกเจ้าก็จะตระหนี่ และพระองค์จะทรงให้ความอึดอัดใจของพวกเจ้าออกมาให้ประจักษ์พึงรู้เถิดว่า พวกเจ้านี่แหละคือกลุ่มชนที่ถูกเรียกร้องให้บริจาค ในทางของอัลลอฮ์ แต่มีบางคนในหมู่พวกเจ้าเป็นผู้ตระหนี่ ดังนั้นผู้ใดตระหนี่ เขาก็ตระหนี่ต่อตัวของเขาเอง เพราะอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงมั่งมี แต่พวกเจ้าเป็นผู้ขัดสน และถ้าพวกเจ้าผินหลังให้ พระองค์ก็จะทรงเปลี่ยนกลุ่มชนอื่นมาแทนพวกเจ้า แล้วพวกเขาเหล่านั้นจะไม่เป็นเช่นพวกเจ้า